ชาวบ้านและผู้นำหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนที่จังหวัดชุมพร รวมตัวกันยื่นหนังสือต่อนายบัลลังก์นันทพลประธานสภาอบต.บางน้ำจืดเพื่อขอให้ที่ประชุมสภาอบต.บางน้ำจืดชะลอการพิจารณาการขออนุญาตขอประทานบัตรเหมืองแร่ทรายแก้วเนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็ขอให้อบต.บางน้ำจืดทำหนังสือถึงจังหวัดชุมพรเพื่อหารือในเรื่องของการตั้งกรรมการศึกษาผลกระทบการทำเหมืองทรายแก้วจากหลายภาคส่วน แต่ว่าสุดท้ายแล้วทางสภาอบต.บางน้ำจืดซึ่งมีสมาชิก สิบสี่ คนก็ยังคงมีการจัดการประชุมเพื่อพิจารณาลงมติในเรื่องดังกล่าวทำให้สมาชิกอบต.ห้า คนที่ไม่เห็นด้วยก็ขอออกจากห้องประชุมนะครับส่วนที่เหลืออีก แปด คนมีมติอนุมัติให้สัมปทานทำเหมืองแร่ทรายแก้วในพื้นที่ได้ ซึ่งแกนนำชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้มีการทำประชาคมกันแล้วซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าการทำเหมืองแร่ทรายแก้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบทั้งเรื่องของฝุ่นมลพิษทางเสียงแล้วก็น้ำหลังจากนี้จะร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อศูนย์ดำรงธรรมต่อไปรวมทั้งร้องต่อศาลปกครองเพื่อขอคุ้มครองด้วยครับ
ที่อื่นที่สร้างมามีผลกระทบทุกพื้นที่เลยนะครับประเด็นที่ชาวบ้านเป็นห่วงประเด็นแรกคือ พื้นที่ที่ทำเหมืองแร่ทรายแก้วอยู่ระดับล่างของสระน้ำของหมู่บ้าน ซึ่งเห็นว่าปีนี้แล้งจัดมากชาวบ้านขาดน้ำทีนี้ถ้ามาขุดแร่ทรายแก้วข้างล่างโดยไม่มีการระมัดระวังไม่มีการแจ้งเตือนถ้าน้ำมันแห้งชาวบ้านก็เดือดร้อนประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองชาวบ้านกังวลเรื่องดินไหล เพราะถ้าขุดปั๊บเนี่ย ทรายมันอาจจะไหลได้ทำให้ ที่ดินการเกษตรของชาวบ้านเสียหาย
สำหรับพื้นที่ขอสัมปทานเหมืองแร่ทรายแก้วอยู่ในหมู่ สิบสาม ตำบลบางน้ำจืดอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวริมทะเลแล้วก็สวนสมเด็จพระเทพนะครับโดยเฉพาะเกาะพิทักษ์แหล่งท่องเที่ยวโฮมสเตย์ที่ขึ้นชื่อระดับประเทศก็ต้องอาศัยน้ำประปาที่ต่อจากบนฝั่งขึ้นไปใช้บนเกาะเป็นหลักด้วยชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เลยวิตกว่ามันอาจจะเกิดผลกระทบตามมาถ้ามีการทำเหมืองแร่ทรายแก้วในจุดดังกล่าวครับ